เราเกิดมาใหม่ๆเรามีอะไรติดตัวมาหรือเปล่า ไม่มีแม้แต่บาทหนึ่ง แต่พอเราโตขึ้นเราก็เริ่มสะสมกันเริ่มได้สมบัติชิ้นนั้นชิ้นนี้ได้คนนั้นคนนี้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเราก็หลงไปยึดติดว่าจะเป็นของเราไปตลอด พอมันไม่อยู่กับเราพอมันจากเราไปเราก็เสียอกเสียใจ เพราะเราขาดปัญญาไม่มองมันว่าเป็นไตรลักษณ์ หรืออาจจะเป็นไตรลักษณ์ตอนที่เราตายแต่มันไม่เป็นไตรลักษณ์ตอนที่เราตายเสมอ ของภายนอกร่างกายนี้มัน จะจากเราไปก่อนตายเมื่อไหร่ก็ได้ เราต้องมองว่ามันเป็นไตรลักษณ์ตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นไตรลักษณ์ตอนที่เราตาย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ ถ้าของอะไรเรามีอยู่จะอยู่กับเราไปตลอดจนถึงวันตายมันไม่แน่ ต้องมองว่าไม่มีอะไรแน่นอน แล้วมันก็จะได้ไม่หลงไม่ไปยึด เมื่อไม่หลงไม่ยึดเวลามันสูญเสียเวลาเกิดการจากกันมันก็จะไม่ทุกข์